สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้นะครับผมมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์อยากจะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับนักวิ่งมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้นะครับ ที่มองหานาฬิกาวิ่งสักเรือนหนึ่งที่ราคาไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับนี่ Kieslect นะครับ <laughs> เป็นไงบ้างสวยไหมเอ่ยนี่ต้องขยับนิดนึงนะครับ หน้าจอจะได้ขึ้นสว่างนะครับ จะได้เห็นกันนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ 3,000 มีทอนนะครับ ก็คือทอน 10 บาทนั่นเองนะครับ กับเจ้า Kieslect รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Actor นะครับ ราคาแค่ 2,990 บาท เป็นไงบ้าง ราคา 3,000 มีทอนนะครับ นี่เลยนะครับ ใครที่มองหานาฬิกาสมาร์ทวอทช์สักเรือนหนึ่งนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็มีโหมดการออกกำลังกายอยู่ 150 โหมดนั่นเองนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนักวิ่งเนาะ ก็จะมีโหมดวิ่งแน่นอนนะครับนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งมือใหม่หรือมือเก่านะครับ ก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ และก็มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่สมาร์ทวอทช์สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูสเปคของเจ้าตัว Kieslect Actor นะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยนะครับก็คือขอบบริเวณหน้าจอของตัวเรือนนาฬิกานะครับ ตัวนี้นะครับผลิตมาจากเซรามิกนะครับนี่ที่มีชื่อว่า ceramic bezel นะครับเป็นวัสดุที่เป็นระดับพรีเมียมนะครับก็คือทนต่อ การขีดข่วนได้ดีนะครับ ก็จะทำให้ขอบเรือนของนาฬิกาเราไม่มีการขีดข่วนได้ง่ายๆนะครับ ก็คือไม่มีรอยนะครับ รอยถลอกอะไรเงี้ย เผื่อบางทีเราใส่ไปทำงานหรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือไปชนนะครับ ก็จะทำให้ไม่มีรอยนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่ให้มาค่อนข้างดีนะครับ ปกติแล้ววัสดุเซรามิกตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในนาฬิกาที่มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่เจ้าตัว Kieslect Actor ก็ให้เรามานะครับ นี่เป็นไงบ้าง แล้วก็ตัวเรือนนะครับเนี่ยตัว body ของเจ้าตัว Kieslect Actor นะครับ ก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับนี่อลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็จะทำให้มีความ แข็งแรงคงทนค่อนข้างดีนะครับ และก็ รองรับแรงกระแทกค่อนข้างได้ดีนะครับ ในส่วนของหน้าจอของ Kieslect Actor นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบ LTPO นะครับ ขนาด 1.6 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ ซึ่งสามารถปรับ refresh rate ตามการใช้งานการมองเห็นของเรานะครับ ก็จะทำให้หน้าจอค่อนข้างที่จะคมชัด และก็ มีความลื่นนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็สามารถทัชสกรีนได้นะครับนี่ เป็นไงบ้างนะครับ หน้าจอค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ โดยปกติหน้าจอแบบ AMOLED จะให้มากับในนาฬิกาที่ค่อนข้างมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ นาฬิกาแบบ ตัวท็อปๆนะครับ แต่เจ้าตัว Kieslect Actor นะครับ ก็ให้มานะครับกับหน้าจอแบบ AMOLED นะครับสำหรับมาตรฐานการกันน้ำนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐาน 5 ATM นะครับ ซึ่งสามารถกันน้ำได้ในระดับ 50 เมตรนะครับ ใครที่ใส่ว่ายน้ำหรือดำน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำจะเข้านาฬิกานะครับ ก็สามารถกันได้นะครับ ไม่ว่า คุณจะวิ่งแล้วเจอฝนหรือเหงื่อออกนะครับ ก็จะสามารถกันได้นะครับ เพราะว่าเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างดีนะครับ ระดับ 50 เมตรนะครับ ในส่วนของโหมดการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีมากกว่า 150 โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โหมดวิ่งนะครับ วิ่งกลางแจ้งนะครับ หรือวิ่งในร่มนะครับ การเดินในร่ม หรือการเดินกลางแจ้ง ว่ายปั่นมีครบนะครับ มีมากกว่า 150 โหมดนะครับ ในส่วนของ GPS นะครับ ก็จะเป็นการทำงานแบบ Dual Band นะครับ ก็คือรองรับดาวเทียมถึง 6 ดวงนะครับ เขาจะทำงานร่วมกันนะครับ ก็คือเขาจะหาสัญญาณของดาวเทียม 6 ดวงนะครับ ว่าสัญญาณดาวเทียมตัวไหนนะครับ สัญญาณดีที่สุดนะครับ เขาก็จะจับคู่กันในการทำงานนะครับ ก็จะทำให้ GPS จับได้เร็วขึ้น และก็การวัดระยะทางจะค่อนข้างที่จะเสถียรและก็แม่นยำนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัว Kieslect Actor นะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ และก็สิ่งที่เราควรรู้อะไรบ้างนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ เริ่มจากปุ่มที่อยู่ด้านข้างนาฬิกาเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ก็จะมีคำว่าปุ่มสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ปุ่มวงกลมนะครับ แล้วก็ปุ่ม Start นะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากปุ่มสปอร์ตเลยนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ ปุ่มสปอร์ตกด1ครั้งก็จะเข้าหน้าเมนูการออกกำลังกายนะครับ ก็คือ เมนูสปอร์ตนั่นเองเนาะส่วนปุ่มตรงกลางที่มีลักษณะเหมือนวงกลมนะครับ เราหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เป็นการ เลือกเมนูการออกกำลังกายนะครับ หรือเราจะ touch screen เอาก็ได้นะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งของปุ่มตรงกลางนะครับ ก็คือเป็นการกด แล้วจะย้อนกลับ1ครั้งนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆปุ่ม back นะครับ นี่กด1ครั้งก็จะย้อนกลับนะครับ ส่วนปุ่ม Start นะครับ ก็จะมีหน้าที่อยู่2อย่างนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม Stop นะครับ ปุ่มหยุด แล้วก็เป็นปุ่มเหมือนคล้ายๆว่าเข้าหน้า Home นะครับ ก็คือหน้าจอหลักนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเข้า ปุ่มสปอร์ตให้ดูก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าปุ่ม Start เขาจะทำหน้าที่ประมาณไหนนะครับอันนี้เริ่มออกกำลังกายแล้วนะครับ เรากด Start นะครับ ก็จะเป็นการหยุดนะครับ เรากดปุ่มนี้ก็ได้ ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาไม่ได้เข้าเมนูลึกๆนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่มกลางก็ได้นะครับ ให้เขา back กลับนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าปุ่ม Start เขาจะเข้าหน้า Home ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าเมนูลึกๆดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูโหมดนี่โหมดนอนนะครับ ถ้าผมกดปุ่มกลางเขาจะถอยหลังนะครับ ถอยหลัง1ครั้งนะครับ กดอีกครั้งก็จะเข้าหน้า Home เนาะ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เดี๋ยวมาลองปุ่ม Start ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะครับ นี่เราจะเข้ามาแบบลึกๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม Start นะครับ เขาจะเข้ามาหน้า Home เลยนะครับ นี่หน้าจอเลยนะครับ สิ่งที่ควรรู้ต่อมานะครับ ก็คือการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนะครับว่าเราควรตั้งค่า เบื้องต้นประมาณไหนนะครับ นี่เข้ามาตัวฟันเฟืองเลยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากให้เข้าไปตั้งค่านะครับ ก็คือ ในเรื่องของค่าตัวนี้นะครับ ค่ากำหนดนะครับ นี่ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ นี่ เราเข้าไปเลือกนะครับว่าเราจะใส่ข้อมือฝั่งไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเซตไว้ที่ข้อมือขวาแต่ไปใส่ซ้ายไม่ได้นะครับ มันจะเพี้ยนนิดนึงนะครับ อีกค่าหนึ่งที่อยากให้เข้าไปตั้งนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ การตั้งค่าหน่วยนะครับ นี่ ระยะทางให้เราเลือกเป็นเมตริกนะครับ นี่ ส่วนองศาอุณหภูมิก็ให้ตั้งเป็นองศาเนาะ เราจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ใช่ไปตั้งเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ เดี๋ยวก็งงนะครับ ก็จะมีอยู่แค่2อย่างที่ผมให้ตั้งเบื้องต้นนะครับ ก็คือค่ากำหนดและก็การตั้งค่าหน่วยนะครับ นี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นหรือการตั้งค่าอื่นก็ลองเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมกดปุ่ม Start นะครับ มันจะกลับมาหน้า Home นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าจอนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เรากดค้างที่หน้าจอเลยนะครับ ก็ จะมีหน้าจอให้เราเลือกหลายๆหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ ที่ทาง Kieslect ให้มาตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะมีหน้าจอนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับ ถ้าอยากได้หน้าจอสวยๆอันใหม่นะครับ ก็เข้าไปโหลดทางแอป ของ Kieslect ได้เลยนะครับ มีหน้าจอให้เราเลือกเยอะมากนะครับนี่ ตัวนี้เป็นหน้าจอแรกที่ให้มานะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ กดค้างนะครับนี่ เปลี่ยนได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ หน้าเมนูตัวอื่นนะครับ นี่ เราเลื่อนมาจากทางขวานะครับ ก็จะมีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ เราสามารถเซตได้นะครับ หรือ อยากดูแบบเหมือนคล้ายๆโฮโลแกรมนะครับ เราก็กดค้างนะครับ นี่เป็นไงบ้าง เท่ปะ นี่หน้าจอพวกนี้เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดนะครับ ว่าจะให้มันโชว์อะไรประมาณไหนนะครับ ทีนี้ผม พามาดูหน้า widget หน้าจอตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เป็นหน้าจอที่2นะครับ นี่หน้าจอที่2หมายถึงหน้าจอที่2ที่ทาง Kieslect ให้มานะครับ อันนี้หน้าจอแรกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหน้าจอที่2นะครับ หน้าจอที่2ค่อนข้างให้ รายละเอียดข้อมูลหน้าจอมาค่อนข้างดีนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเวลาเป็นวันนะครับ เดือนวันปีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ ที่เป็นตัวเลขนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบเข็มนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ระยะทางรวมที่เรา วิ่งหรือเดินไปในวันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแคลอรี่นะครับนี่แคลอรี่ทั้งหมดที่เผาผลาญไปนะครับ สเต็ปก็เป็นจำนวน9นะครับ แล้วก็เป็น ช่องที่วัดอัตราการเต้นหัวใจแบบเรียลไทม์นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับอาจจะเพี้ยนๆหน่อยเนาะ ความเท่ของมันนะครับ ก็คือสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่เป็นไงบ้าง <laughs> นี่จะบอกช่วงเวลานะครับ ว่าจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ มีเมฆ มีฝนไหม อย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปนะครับ เราสามารถย้อนกลับได้โดยการปัดไปทางด้านขวานะครับ นี่ เห็นไหมครับ ปกติเราจะใช้ปุ่มนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใช้นะครับ เพราะว่า หน้าจอของ Kieslect นะครับ ของ Actor นะครับ สามารถทัชสกรีนได้นะครับ นี่อัตราการเต้นหัวใจนะครับ มีให้เราดูนะครับว่าที่ผ่านมานะครับ หัวใจเราเต้นประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ นี่ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ นี่ระยะทางรวมนะครับ นี่จำนวน9นะครับ เมื่อเช้าวิ่งไปก็หลายกิโลนะครับ <laughs> เดี๋ยวทีนี้มีให้ดูอีก หน้าเมนูหนึ่งนะครับ นี่เราปัดมาทางขวานะครับ ก็จะเห็นว่า มีแบบว่าโทรศัพท์ได้นะครับ นี่ เราสามารถโทรออกนะครับ แล้วก็รับสายเข้าได้นะครับ มีประวัติการโทรออกแล้วก็รับสายนะครับ ก็นาฬิกาตัวนี้นะครับ สามารถพูด ผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังเสียงผ่านนาฬิกาได้เหมือนกันนะครับ เท่ดีเนาะ แต่โทรศัพท์ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นเครื่องคิดเลขนะครับนี่ ตัวนี้เป็นปฏิทินนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่เราก็กดโฮมได้นะครับนี่ เดี๋ยวมาคุยกันในเรื่องของการใช้งานนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานเจ้าตัว Kieslect Actor นะครับ มาได้ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะ ก็จะคุยกันในเรื่องของการใช้วิ่ง และก็ใช้ทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าผมใส่ตลอดนะครับ ยกเว้นตอนอาบน้ำนะครับ ก็มาคุยกันในเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องการใช้วิ่งนะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ GPS ก็ค่อนข้างแม่น และก็ GPS ค่อนข้างที่จะ เร็วนะครับ ก็คือจับสัญญาณจากดาวเทียมได้เร็วมากนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้สัญญาณดาวเทียม 2 ดวงในการทำงานร่วมกันนะครับ ก็สัญญาณดาวเทียมดวงไหน สัญญาณดีเขาก็จะใช้ 2 ดวงนั้นนะครับ ในการที่จะจับ GPS นะครับ ในการวิ่งเนาะ ก็เพจก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนระยะทางก็ค่อนข้างแม่นนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ เพราะว่าผมจะใส่วิ่งทุกครั้งเลยนะครับ เจ้าตัว Kieslect Actor นะครับ และในส่วนการใส่ทั่วๆไปนะครับ ก็คือ ผมใส่ไปทำงานตลอดนะครับ เพราะว่าผมเป็นช่างนะครับ ก็คือ จากที่ดู body ดู ขอบของนาฬิกานะครับ ก็คือทนต่อแรงขีดข่วนได้ดีมากนะ เพราะว่าผม ก็คือทำงานเนาะเป็นช่างก็มือล้วงไปล้วงมานะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คือรอยขีดข่วนเขาไม่มีนะครับ ส่วนซิลิโคนสายรัดข้อมือก็ไม่รู้สึกว่า มันคันหรืออะไรเงี้ยนะครับ โดยปกติถ้าสายนาฬิกาบางตัวนะครับ ผมใส่ก็จะมีอาการคันนะครับ แต่เจ้าตัว Kieslect Actor ตัวนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็ไม่มีอาการคันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ จะมีผมใส่ตอนผมนอนด้วยนะครับ ก็นาฬิกาตัวนี้นะครับ ก็วัดการนอนของเราได้นะครับ ก็คือ จะวัดว่าเรานอน กี่ชั่วโมง กี่นาทีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็วัดว่าเรานอน ลึกไป เท่าไหร่ นอนแบบตื้นหรือเราตื่นนอนอะไรเงี้ยเขาจะวัดได้ แต่เราต้องไปตั้งค่านะครับ ว่าเราใช้ การ นอนช่วงเวลาไหนนะครับ เช่นผมตั้งไว้ ก็คือตั้ง2 ทุ่มก็คือตื่น8 โมงนะครับ เราต้องไปตั้งค่าลองไปดูลองไปเล่นดูได้นะครับ มันมีการตั้งค่าอะไรหลาย ๆ อย่างเดี๋ยวผมจะพาไปดูการใช้งาน หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ มีการใช้งานในเรื่องของการใช้โทร ได้ด้วยนะครับ ก็คือ มีใครโทรเข้าก็สามารถรับสายได้ เราโทรออกก็สามารถโทรออกจากนาฬิกาได้ แต่เราต้องเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือที่อยู่ใกล้ ๆ เรานะครับ แต่ถ้าอยู่ห่างกันมากก็ จะใช้ไม่ได้นะครับ ผมลองจับสัญญาณบลูทูธแล้วนะครับ ก็ อยู่ห่างจากมือถือประมาณสัก 100 เมตรได้นะครับ ค่อนข้างจับสัญญาณได้ไกลมากนะครับ โดยรวมการใช้งานในกิจวัตรประจำวันนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ แล้วก็ <laughs> มีแบบฟังก์ชันเมนูอะไรเยอะมาก มีแบบ option เยอะมากนะ โดยเฉพาะหน้าเนี้ย เนี่ยหน้าจอหน้าที่2หน้า widget ตัวนี้นะครับ ดีมากนะครับ ก็ใช้ จับระยะทางในการเดินของเราเนี่ย เราเดินเฉยๆนะครับ เขาก็จะจับระยะทางด้วยนะครับ เผื่อใครเอาไปใส่ทำงานแล้วอยากดูว่า ใน1วันเราเดินทำงานใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จับ step ขาเนาะ ก็คือเราเดินไปกี่ก้าว แล้วก็วัดแคลอรี่ระหว่างวันด้วย อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จับชีพจรแบบ real time ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็บอกอุณหภูมิ สภาพอุณหภูมิณตอนนั้นบริเวณที่เราอยู่นะครับ แล้วก็สามารถพยากรณ์ได้แบบคือ ดูได้ทั้งวันอะ <laughs> ดีมากนะครับ แล้วก็ มีหน้าจอให้เราเข้าไปเซตได้หลายๆอย่างนะครับ ก็คือทำได้หลายอย่างเดี๋ยวผมจะพาไปดูการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แต่อันนี้มาคุยกันในเรื่องการใช้งานทั่วๆไปก่อนนะครับ ก็คือโดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับ นี่ นาฬิกาค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ได้นานนะครับ ประมาณ 4 วันนะครับ ผมชาร์จทีนะครับ เพราะว่าผมใช้วิ่งด้วยแล้วก็เปิดแบบแสงหน้าจอค่อนข้างที่จะสว่างเขาอาจจะกินแบตนิดนึงเนาะ ก็เลยทำให้แบตอาจจะหมดเร็วนิดนึงนะครับ ก็ใช้ได้ประมาณสัก 4-5 วันนะครับ ก็ชาร์จทีหนึ่งเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ในโหมดของการวิ่งหรือออกกำลังกายก็น่าจะอยู่แบบ 2-3 อาทิตย์เลยนะครับ การใช้งานทั่วๆไปก็ประมาณนี้นะครับ